वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอกับการทำนายคนที่เกิดวันอังคารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข มหาเดวีเชื่อว่าสองปีที่ผ่านมา มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นกับสภาวะโควิด เศรษฐกิจก็ไม่ดีปั่นป่วนไปทั่วโลก เหลือเพียงสิ่งเดียวก็คือตัวเราที่ต้องสร้างพลังใจให้กับตัวเอง ให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ บางครั้งคำพูดหลายๆคำพูดก็คงไม่เท่ากับคนที่ต้องพบเจออุปสรรคปัญหาว่ามันทรมานมันเจ็บปวดแค่ไหน มหาเดวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ ปีหน้าฟ้าใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอาจริงๆทุกคนก็หวังว่าให้โควิดหมดไป มหาเดวีก็สวดภาวนาให้โควิดหมดไป เราจะได้ใช้ชีวิตเป็นปกติ ทุกอย่างจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ขอพระองค์จงสถิตประทานพร นำทางให้ทุกคนก้าวผ่านพ้นอุปสรรค พบกับความสุขความสำเร็จค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนาย คนที่เกิดวันอังคาร เป็นการรวบรวมทั้งปี แต่เป็นภาพรวม แต่หากใครที่ต้องการเช็คส่วนตัว สามารถติดต่อ Mahadevi phayakorn ได้ค่ะ ดูกันนะคะว่าวันอังคารจะเป็นอย่างไร การเงินเป็นเงินลักษณะหมุนเวียน มีซ้ายจ่ายขวา มีเข้ามาจ่ายออกไป หรือสามารถทำธุรกิจหมุนเวียนเกี่ยวกับเกณฑ์การเงินได้ค่ะ อุปสรรคปัญหา จะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ ถึงแม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล คุณก็จะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ค่ะ ใครที่ยังโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ค่ะ โชคจะมาจากทางไกล คนทางไกลจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณ หรือการงานของคุณที่เกี่ยวกับต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะ จะมีอุปสรรค จะมีปัญหา คุณต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องเข้มแข็ง อาจจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาบ้าง แต่คุณก็จะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ การเงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ช่วงนี้กิจการการงานที่คุณลงทุนไว้จะประสบความสำเร็จ อย่ารีรอ หากคุณคิดจะเริ่มต้นกิจการใหม่ๆ ทำกิจการใหม่ๆ ลงมือค่ะ ปีนี้สำหรับคนวันอังคารต้องต่อสู้ฝ่าฟันถึงจะสำเร็จค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ เงินฟลุกๆกำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ โชคจะอยู่กับคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ สับสนกับสองจิตสองใจที่คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจ จะเลือกเดินทางซ้าย จะเลือกเดินทางขวา จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน จงน้อมยอมรับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น มั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองค่ะ ระมัดระวังความผิดหวัง ล่มสลาย สิ่งที่คิด สิ่งที่หวังไม่เป็นดังใจ คิดไว้ แพลนไว้ แต่ไม่เป็นดังใจค่ะ ระมัดระวังความผิดหวัง แต่อย่างว่าบางทีเราก็ต้องทำใจกับบางอย่าง คนเราไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเสมอไปหรอกค่ะ แต่ขอให้ความสำเร็จมากกว่าความล้มเหลว มันก็ยิ่งดี เป็นช่วงดวงที่โดดเด่น หากใครที่ยังโสด จะได้พบเจอผู้คน จะได้พบปะเป็นที่โดดเด่นของสังคมค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบ อาจจะเป็นทหารตำรวจ หน่วยงานราชการ การสอบ การแข่งขัน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เกี่ยวกับคนในเครื่องแบบจะประสบความสำเร็จค่ะ การเงินระวังการใช้จ่าย อาจจะมีเงินเข้ามาเยอะ แต่ก็ต้องจ่ายเยอะ ระวังการใช้จ่ายด้วยค่ะ จิตใจอารมณ์แปรปรวน ฟุ้งซ่าน คิดมาก วิตกกังวลใจ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้า แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ การงานจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น จะได้ผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชู คอยช่วยเหลือสำหรับคนที่เกิดวันอังคารค่ะ สรุป ในเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ เงินจะได้มาจากทางไกล และเสี่ยงโชคจากคนผิวสองสีมีค่ะ แต่ก็ให้ระมัดระวังการใช้จ่าย หากคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับการกู้ยืม หรือการปล่อยเงินกู้ หรือเงินหมุนเวียน ระมัดระวังการโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลัง ให้เซฟและระมัดระวังในเรื่องของเกณฑ์การเงินด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ แต่หากใครที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้ความรักค่อนข้างงอนแง่นค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน เกี่ยวข้องกับงานข้าราชการจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน ส่วนในเรื่องการค้าขายก็จะค่อยๆดีในช่วงกลางปีเป็นต้นไปค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพเจ็บป่วยบ้างเล็กน้อยไม่ได้มีปัญหาสรุปครบแล้วนะคะ มหาเดวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคน ให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้เป็นปีที่ดี ปีแห่งความร่ำรวย ปีแห่งโชคลาภ เงินทอง นะคะ ขอบคุณค่ะ